อะไรจ้ากล่องละยี่สิบบาทเลยจ้ะแม่ยี่สิบบาทเลยจ้า ทอดกรอบๆเลยจ้ายี่สิบบาทเลยเอาอะไรครับยี่สิบบาทเลยครับ
วันหนึ่งเนี่ยเอามากี่ถาดนะคะพี่เอก
ก็ประมาณห้าสิบกว่าครับใช่ครับประมาณเกือบหกสิบครับใช่ครับก็
ห้าสิบกว่าถาด เนี่ยค่ะเป็นถาดแบบนี้นะ
ใช่ครับอยู่ข้างล่างนี่ก็อีก
นะคะพี่เอก
เริ่มต้นที่ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสั่งได้เลยครับ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เริ่มครับบางทีเด็กอยากกินสิบบาทเราก็ขายให้ครับสิบบาทในราคาสิบบาทเราก็ขายให้ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะสิบบาทก็ขายให้นะคะ
ครับสั่งได้เลยครับมีกุยช่ายเผือกหน่อไม้รวมได้นะครับรวมได้ห้าใบยี่สิบครับผม ใช่ครับใบละสี่บาทครับก็ยัง
ชิ้นละสี่บาทค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับยังขายถูกอยู่ครับช่วงนี้
โอ้
ขายมาประมาณห้าหกปีแล้วครับก็ขายราคาเดิมครับใช่ครับ
ห้าหกปีค่ะ
ขายราคาเดิมสูตรของคุณแม่ครับ
สูตรของคุณแม่
ใช่ครับใช่ครับมีทวดแล้วก็มีคุณแม่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะหลายปีแล้วสิคะพี่
ก็ก็ตั้งแต่รุ่นทวดนะครับใช่ครับแล้วก็มารุ่นแม่ครับแล้วก็มีลูกลูกและหลานครับใช่ครับ
โอ้หลายรุ่นแล้วค่ะ
ใช่ครับประมาณโอ้เยอะเหมือนกันครับ
อันนี้ร้อนเลย อืม
จ้าน้องยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้ากรอบๆเลยครับทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ากรอบๆเลย
น้ำจิ้มโคตรเด็ด
แม่จ๋าอะไรจ้า
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้า
อืม อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมเขาเรียกว่าชัยนาทนะคุณผู้ชมไปคลองถมชัยนาทเนาะมีวันเดียวมีวันจันทร์ค่ะก็เอาจริงๆมาครั้งแรก <laughs> จริงๆนะก็เดินเข้าไปแล้วคุณผู้ชมบรรยากาศเป็นแบบตลาดแบบเป็นแนวคลองถมเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ตั๊กจะพามาชมร้านของพี่เอกนะคะเป็นร้านกุยช่ายทอดค่ะ เอาจริงๆน่าจะเป็นแบบร้านยืนหนึ่งของที่นี่แล้วแหละเนอะดูทรงแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะเออ survey แล้วคุณผู้ชมสำรวจแล้วนี
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้ากรอบๆเลย
่ น่ารับประทานมากๆค่ะ
พ่อค้าสวยไหมคะ
อืมพ่อค้าสวยไหมคะสวยนะร้านนี้เออ
หน้าไม่เคยซีด
ไม่ได้ครับหน้าอยู่หน้าเตาไม่งั้นฝ้าขึ้นแน่นอน
เอ่อที่ร้านเขามีหลายอย่างนะคุณผู้ชมมีกุยช่ายทอดมีแบบทอดแบบนึ่งค่ะแล้วก็จะมีนี่ขนมแบบนี้ด้วยนะคะ ขนมจีบสาคูค่ะแล้วก็กอยนะคะ ถั่วแปบมีด้วยค่ะแล้วก็ อันนี้ขนมอะไรนะ เปียกปูนค่ะพาไปชมบรรยากาศของร้านพี่เอกกุยช่ายทอดกันนะคะไปค่ะ นี่เลยค่ะพี่เอกสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพี่ใหม่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ที่ร้านมีทอดแล้วก็มีนึ่งใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ครับมีกุยช่ายเผือกหน่อไม้ครับเป็นกุยช่ายนึ่ง
ค่ะเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งครับถึงประมาณทุ่มกว่าๆคือสองทุ่มก็ก็น่าจะเก็บร้านครับใช่ครับ
ก็น่าจะเก็บร้านแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ตลาดที่นี่มีวันจันทร์วันเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันจันทร์วันเดียวครับเป็นคลองถมครับที่นี่ครับเป็นวันจันทร์วันเดียว
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะมีที่วัดสิงห์ครับเป็นคลองถมเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ไปวัดสิงห์แล้วก็ไปที่ไหนอีกคะพี่
ก็มีอุทัยธานีครับแล้วก็หางน้ำสาครครับใช่ครับ
อุทัยธานีนี่เป็นคลองถมวันพุธใช่ไหม
ใช่ครับพุธศุกร์อาทิตย์ครับใช่ครับแล้วก็
พุธศุกร์อาทิตย์
จะมีนัดทุกวันครับ
อืม ราคาเลอะขายยังไงบ้างคะพี่เอก
เริ่มต้นที่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบสั่งได้เลยครับ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เริ่มครับบางทีเด็กอยากกินสิบบาทเราก็ขายให้ครับสิบบาทในราคาสิบบาทเราก็ขายให้ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ ราคาสิบบาทก็ขายให้นะคะ
เผื่อแบบว่าคนหุ่นคีนๆอยากกินแบบว่าราคาถูกๆอย่างนี้แบบว่ากินไม่หมดอย่างนี้สิบบาทก็ขายให้ได้ครับ
ค่ะ อืม
ครับสั่งได้เลยครับมีกุยช่ายเผือกหน่อไม้รวมได้นะครับรวมได้ห้าใบยี่สิบครับผม
ห้าใบยี่สิบ
ใช่ครับใบละสี่บาทครับ ก็ยัง
ชิ้นละสี่บาทค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับยังขายถูกอยู่ครับช่วงนี้
โอ้
ขายมาประมาณห้าหกปีแล้วครับก็ขายราคาเดิมครับใช่ครับ
ห้าหกปีค่ะ
ขายราคาเดิม ถึงของจะแพงแต่เราก็เน้นที่ลูกค้ามากกว่าไม่เน้นกำไรมากมายแต่ก็พอได้ครับ
อืม แล้วส่วนขนมนี่ทำเองใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับทำเองทุกอย่างเลยครับเนี่ยครับทำเองทุกอย่างเลยครับทำกันสองคน
ทำเองทุกอย่างเลย
จ้ากล่องละยี่สิบบาทเลยจ้ะแม่เปียกปูนจ้ายี่สิบบาทครับ เอาอะไรจ้ายี่สิบบาทเลยจ้ายี่สิบบาท ข้าวเหนียวกอยก็ยี่สิบบาทนะจ้าแม่ข้าวเหนียวกอยครับ
ก็จะตัดตัดตัดนะคะ
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วนะคะพี่เอก
ประมาณหกหกถึงเจ็ดปีได้ครับขายที่เนี่ยครับ
อืม แล้วตอนสูตรตัวนี้เป็นสูตรของใครอะคะพี่
สูตรของคุณแม่ครับ
สูตรของคุณแม่
ใช่ครับใช่ครับมีทวดแล้วก็มีคุณแม่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นของคุณแม่เป็นดองกันอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นดองกันนะคะโอเคค่ะ <chuckles>
มีทั้งหมดก็ประมาณสี่สาขาครับ
สี่สาขานะคะตอนนี้
ใช่ครับมีเขื่อนแล้วก็มีมีทางช่องแค
ค่ะ
แล้วก็มีตาคีที่นี่ก็
ค่ะ จ้ะ
ที่นี่ก็ชัยนาทครับใช่ครับ
ตา อืมตาคีที่เราไปถ่าย
ใช่ครับ
ก็เป็น เป็นอ่าสูตรเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
อะไรจ้ากล่องละยี่สิบบาทเลยจ้ะแม่ยี่สิบบาทเลยจ้า ทอดกรอบๆเลยจ้ายี่สิบบาทเลยเอาอะไรครับยี่สิบบาทเลยครับ
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
จ้าสั่งได้เลยจ้ะแม่ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยจ้า
แสดงว่าสูตรนี้ก็หลายปีแล้วสิคะพี่
ก็ก็ตั้งแต่รุ่นทวดนะครับใช่ครับแล้วก็มารุ่นแม่ครับแล้วก็มีรุ่นลูกและหลานครับใช่ครับ
โอ้หลายรุ่นแล้วค่ะ
ใช่ครับประมาณโอ้เยอะเหมือนกันครับ <laughs> จ้าเอาอะไรจ้า
อย่างเดียวนะคะ
ตลาดตรงนี้อยู่อำเภอเมืองใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับอำเภอเมืองชัยนาทครับที่เนี่ยครับ
อยู่อำเภอเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วครับประมาณเย็นแล้วคนเริ่มมาครับห้าโมงครับคนเริ่มเยอะนะครับ
ค่ะ ห้าโมงนะคะ
แม่อะไร
เลือกได้เลยนะคะ
จ้ายี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้าเอาแบบไหนดีแบบนึ่งแบบทอดสั่งได้เลยครับ
ไม่กรอบอะจ้าเอาแบบ
แบบไหนแบบนี้เหรอที่ไม่ทอดใช่ไหม
เอาแบบไม่กรอบ
อ๋อไม่กรอบโอเคค่ะนึกว่าแต่ไม่ทอด
ไม่กรอบ ไม่กรอบ
นะ
<laughs>
อะไรอ่ะถุงละยี่สิบหมูล้วนเลยจ้ะ
ขนมจีบหมูล้วนเลยครับถุงละยี่สิบบาทครับ
จีบหมูรวนก็มีค่ะ วันหนึ่งเนี่ยเอามากี่ถาดนะคะพี่เอก
ก็ประมาณห้าสิบกว่าครับใช่ครับประมาณเกือบหกสิบครับใช่ครับก็
ห้าสิบกว่าถาด โอ้ เนี่ยค่ะเป็นถาดแบบนี้นะ
ใช่ครับอยู่ข้างล่างนี่ก็อีก <laughs> ขายได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ ยี่สิบบาททุกอย่างเลย
พี่เอกอันนี้มีไส้อะไรบ้างคะ
มีกุยช่ายเผือกหน่อไม้ครับเหลืองๆนั้นหน่อไม้ครับขาวๆนี้ก็เผือกครับเขียวๆกุยช่ายครับ ใช่ครับ จ้าแบบไหนจ้าหนู ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้า ตอนนั้นห้าใบยี่สิบครับห้าใบยี่สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวแม่ค้าจับให้ครับ
แม่พูดค่ะ มีกุ้ยช่ายเผือกหน่อไม้จานรวมได้เลย
ปลาทูมันครับพี่หกสิบบาทครับมีให้ชิมก่อนซื้อนะครับเค็มน้อยจ้า ข้างล่างพี่หกสิบบาทข้างบนหกสิบห้าครับ สองตัวหกสิบบาทด้านนี้นะครับพี่ปลาทูมันจ้า
ได้เลยจ้ะสักครู่นะ ที่อะไร เอาไปแบบนี้ใช่ไหม
ห้าชิ้นยี่สิบนะคะ
สองตัวหกสิบบาทเท่านี้นะครับปัจจุบันจ้าขอบคุณครับ หกสิบบาทจ้ะพี่ปัจจุบันจ้าสองตัวหกสิบบาทเค็มน้อยอร่อยมากครับพี่
ขอบคุณค่ะแม่เลยนะ อย่างเดียวเนาะ
หกสิบบาทจ้าปัจจุบันนะครับพี่ ชิมก่อนซื้อได้นะครับลูกค้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องไป พี่สาว ได้ครับหกสิบหกสิบห้า หกสิบเป็นหมูแยกเครื่อง เดี๋ยวจ้างมาไปนะครับ อันนี้ปลาไม่เข้าตู้เย็นนะ เพิ่งทอด เครื่องเข้าเดียว หกสิบบาทจ้า
ด้านนี้เลยจ้า
ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเอาไปชิมฟรีได้
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยครับกุยช่ายครับกรอบๆเลยจ้าทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับกรอบๆเลย
สองตัวหกสิบบาทจ้า
ห้าลูกยี่สิบค่ะ มีกุ้ยช่ายเผือกหน่อไม้จ้ะ เอากุ้ยช่ายอย่างเดียวนะคะ
ทอดประมาณห้านาทีนะคะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ เอาลงทีละสองถาดครับ
สี่สิบบาท
อ๋อลงทีสองถาดเลย
ใช่ครับทีละสองถาดเลยครับ
ค่ะ
ครับสองตัวหกสิบบาทด้านนี้เลยจ้า หก
ครับพอยี่สิบบาทเลยครับเอาอะไรจ้ายี่สิบบาทเลยจ้าทุกอย่างเลยครับยี่สิบบาท
สองตัวหกสิบบาทด้านนี้นะครับปลาทูมันจ้า ปลาทูมันเค็มน้อยจ้า
อะไรดีคะตัวละยี่สิบบาท
ปลาทูมันด้านนี้เลยจ้าหกสิบบาทครับพี่ปลาทูมันสองตัวหกสิบบาทด้านนี้นะครับ
เท่าไหร่คะ
สองตัวหกสิบบาทด้านนี้นะครับ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้ากุยช่ายครับกรอบๆเลย
นะคะคุณผู้ชมกุยช่ายร้านพี่เอกนะคะ ที่ตลาดคลองถม ชัยนาทอ่านะคะ นี่ signature ของทางร้านค่ะ กุยช่ายนะคะ ทอดกรอบนะคะ ที่ร้านก็คือจะ กรอบมากๆมาเดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้ร้อนเลย อืม
จ้าน้องยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้ากรอบๆเลยครับทอดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ากรอบๆเลย
น้ำจิ้มโคตรเด็ด
แม่จ๋าเอาอะไรจ้า
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้า
อืม น้ำจิ้มเด็ดอ่ะคุณผู้ชมอร่อย กรอบนอกนุ่มในค่ะ ถูกมาก ชิ้นละสี่บาท
สามบาทนี้ไม่ถึงสี่บาท
อืม ถูกมากอ่ะ
เอาแบบไหนจ้าแบบนึ่งแบบทอดสั่งได้เลยนะครับยี่สิบสามสิบสี่สิบสั่งได้เลยจ้าสั่งได้เลยแบบไหนจ้า
ตัวน้ำจิ้มเขาจะออกหวานนะคะเผ็ด อร่อยอ่ะ
มีกุยช่ายเผือกหน่อไม้รวมได้จ้า
เผ็ดนิดๆหวานนำค่ะ อืม แล้วก็มี <laughs> แบบนึ่งค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบบาท กุยช่ายเผือกหน่อไม้นะคะ โหมันเริ่มเลย จะตั้งใจดูไส้ มา อืม อืม อร่อย
อะไรจ้าแม่ จ้าไส้ผักไหมจ้า
เด็ดจริงค่ะค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่อยากมาอุดหนุนอุดหนุนร้านพี่เอกเนี่ยก็มากันได้ที่คลองถมชัยนาทนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมประมาณ เอ่อบ่ายสองโมงเหรอคะพี่เอก
ใช่ครับบ่ายสองโมงครึ่งครับ
บ่ายสองโมงครึ่งนะคะไม่เกินสองทุ่ม
ครับเป็นต้นไปครับถึงประมาณเกือบสองทุ่มครับสอง
อืม นะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากนะคะ
ครับครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ใหม่ด้วยค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตาต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย